นะผมเห็นบางคนนะถ้าเมียได้ช่วยมีโตทำปลาจิกเชียงวัวพัววันนี้โอ้ยน่านุกอืมก็แสดงก็แสดงพี่น้องสมมติของที่ฮอกนี่บ่เราชอบพี่น้องเนาะนะถ้าก็ในจริงๆนี่เราไม่ค่อยชอบกันถึงบุคคลดังกล่าวนี้พี่น้องครับนบีบอกว่าไวลุนกะลิมะตุลอาซามคือความหายนะนบีว่าให้ได้รับแก่คนนี้และพี่น้องเล่งผือก็ได้พูดผือก็ได้พี่น้องเนาะให้เพื่อนได้หัวเราะได้สนุกเลยก็ฟายักซิบูเลยก็ได้เขียวเข้าไปด้วยนบีย้ำไวลุนละฮูไวลุนละฮูสองสามครั้งพี่น้องครับซึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดแลคุณลักษณะเช่นนั้นนั้นคุ้มกันมาเดือนหนึ่งได้ยี่สิบเหรียญอ่าห้าเดือนเลยรวมกันเลยได้ร้อยเหรียญนะเพิ่งได้รับการโอนแต่เลขด้วยกับเทนบีบอกว่าไวลุนละฮูไวลุนละฮูนะไม่คุ้มทุนอย่างแน่นอนพี่น้องที่รักครับด้วยหะดีษบทหนึ่ง ซึ่งรู้สึกว่าสอดคล้องกับเหตุการณ์ของพี่น้องบ้านเรา หลายๆท่าน อะไรพี่น้องนะคือเราพยายาม ทำคลิปออกมา เพื่อต้องการสร้างรายได้เนาะคลิปสร้างรายได้พี่น้องอ่าเนี่ย ฮกมาพี่น้องต้องฮกกัน แล้วสร้างเพื่อความบันเทิง เพื่อให้เพื่อนได้หัวเราะเพื่อให้เพื่อนได้คบคันเลยก็ใส่ฮกก็ไปมั่งเนาะถ้าเป็นแบบนั้นไม่ได้เบียร์ นะเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องว่าเอ๊ะนาคงบ่ไล่คลิปเหลี่ยมมาพี่น้องคลิปเรื่องศาสนาปันนี้นี่นะพี่น้องไม่ค่อยติดตามคือน้อย นะแต่ถ้าได้ฮกมั่งนะเล้งผือก็ได้ทำผือก็ได้ให้ได้ฮกเลยก็เพื่อนได้ใบใจได้หัวนี่อ่าเพื่อต้องการที่จะเลกกับรายได้พี่น้องที่รักครับไอ้นี้ถือว่าไม่คุ้มทุนในวันอาคิเราะห์อย่างแน่นอน ทำไมพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไวลุลลิลลซียุฮัดดิซุบิลหะดีษ คำว่าไวลุนคำว่าเวนนี่พี่น้อง นรกคุ้มหนึ่งกะอุลามะกะอธิบายอยู่ กะเป็นไปได้ความหมายว่านรกคุ้มหนึ่งหรือมันเป็นกะลิมะตุลอาซาม มันเป็นกะลิโมคำเทวายตำนี้นะที่บอกถึงโทษอาซับนบีบอกว่าได้รับแก่ใครพี่น้องครับลิลลซียุฮัดดิซุบิลหะดีษ สำหรับบุคคลที่ได้พูดเนาะคำพูดนั้นคำพูดนี้ได้เล่งพันนั้นได้เล่งพันนี้นะผมเห็นบางคนนะถ้าเมียได้ช่วยมีโตทำปลาจิกเชียงวัวพัววันนี้โอ้ยน่านุกอืมก็แสดงก็แสดงพี่น้องสมมติ เพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อที่จะลิยุดฮิกาบิฮิลกอมา เพื่อต้องการให้โกมให้ปักพวกให้เพื่อนให้ เออนี่แหละเนาะนะอะไรเขาเรียกอะไรตอนนี้มั้ง เอ่อที่อยู่ในกลุ่มกันมากๆอืมผู้ติดตามอ่าได้นกได้สนุกได้วัวโรได้คลึกครื้นฟายักซิบูเลขาเขามีการโกหกเข้าไปด้วย อ่าของที่หกนี่บ่เราชอบพี่น้องเนาะถ้าคนนี้จริงๆนี่เราไม่ค่อยชอบกัน ถึงบุคคลดังกล่าวนี้พี่น้องครับ นบีบอกว่าไวลุนกะลิมะตุลอาซามคือความหายนะนบีว่าให้ได้รับแก่คนนี้และพี่น้อง อ่า เล่งผือก็ได้พูดผือก็ได้พี่น้องเนาะให้เพื่อนได้หัวเราะได้สนุกเลยก็ฟายักซิบูเลยก็ได้เขียวเข้าไปด้วยนบีย้ำไวลุนละฮูไวลุนละฮู สองสามครั้งพี่น้องครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดแลคุณลักษณะเช่นนั้นนั้นคุ้มกันมาเดือนหนึ่งได้ยี่สิบเหรียญอ่าห้าเดือนเลยรวมกันเลยได้ร้อยเหรียญนะเพิ่งได้รับการโอนแต่เลขด้วยกับเทนบีบอกว่าไวลุนละฮูไวลุนละฮู นะไม่คุ้มทุนอย่างแน่นอนพี่น้องที่รักครับนะถ้าพี่น้องทำก็คือ เนาะให้มันเป็นสาระศาสนาให้มันเป็นอะไรก็ได้เนาะอันนี้คือฝากเป็นข้อคิดเนาะเดี๋ยวว่าพี่น้องว่าฉันไม่เคยรู้ ก็แสดงกันนกนกดอกนะไม่ได้พี่น้องครับทุกคำพูดทุกการกระทำจิตใจของพวกเราล้วนแล้วแต่มีฮูกมตักลีฟีฮูกมมาเกี่ยวพันทั้งหมด เรานึกพันนี้ วาญิบฮารัมสุนัตมักรุฮารอสมาเกี่ยวข้อง เราพูดพันนี้ ฮุกมก็มีพี่น้องวาญิบต้องพูดสุนัตต้องพูดมักรุพูดฮารัมพูดฮารอสพูด ทำเช่นนี้พี่น้องครับการกระทำของเราวาญิบต้องทำสุนัตต้องทำมักรุต้องทำฮารัมถ้าไปทำมักรุถ้าไปทำเพราะฉะนั้น ล้วนแล้วแต่การกระทำของเราทั้งหมดนี้พี่น้องครับก็คือถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์อย่างแน่นอนเพราะนั้นสุดท้ายนี้